2 คนค่ะ ไม่ใช่4เหรอ พวกมันคือครอบครัวน่ะ แล้วก็มาดูหนังกับเราด้วย หนังก็เกี่ยวกับหมาด้วยนะ แต่พวกมันเข้าไปด้วยไม่ได้หรอก ปฏิเสธพวกมันได้จริงๆเหรอ อ๋อ ไม่ได้หรอก ไปซะ ผมไม่ให้เข้า ว้าว ดูชุดฟูฟ่องนั่นสิ เดี๋ยวก่อนนะ ดูให้สนุกนะครับ นั่นอะไรอ่ะ เข้าไปสิครับ บ้าจริง 2 คนค่ะ เฮ้ <laughs> ขอฉันเต้นเข้าไปได้ไหมคะ แน่นอน ได้สิ การเต้นเนี่ยทำให้มีชีวิตชีวาจริงๆ วู้ฮู้ เข้ามาได้เลยครับคุณ ว้าว พวกเขาร่าเริงจริงๆ อยู่ดีๆก็นึกขึ้นได้ ถึงเวลาที่ต้องสควอชบ้างแล้ว ง่ายจังเลย ออกมาเร็วเด็กๆ ทำตัวให้เหมือนอยู่บ้านเลย น่าจะมีขนมให้กินตอนดูหนังด้วยนะ ใช่ว่างั้นแหละ โอเคไว้เจอกันนะ บาย อามานี่ แกหอบหนักเลย ร้อนเหรอ ไม่ แกตัวร้อนมากเลยอะลูกฉันป่วย ต้องรีบโทรหาความช่วยเหลือ ฮัลโหล ลูกอามานี่ของฉันป่วยค่ะ สวัสดีค่ะคุณเบ็ตตี้ คุณบอกว่าเจ้าสุนัขอามานี่ของคุณป่วยสินะ ขอดูใกล้ๆหน่อยนะคะ มานี่มาอามานี่ เอาละหมอบลงเด็กดี ขอฉันยืดเส้นยืดสายนิ้วสักหน่อย เอาละอามานี่ บอกฉันมาสิ อะไรทำให้แกป่วย โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ มันเป็นอะไรไปอะเอาล่ะ หูมันก็ดูสะอาดดี แล้วก็นุ่มด้วย หูนิ่มๆ น่ารักที่สุดเลย แต่มาดูกันต่อ โอเค พุงหน้าฟัดมาก เหมาะกับการลูบ เอาล่ะ มาตรวจปอดกับหัวใจด้วยเครื่องตรวจฟังหน่อย ไม่นะ มันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ตรงนี้ไม่มีอะไร หรือตรงนี้ เดี๋ยวนะ เจอเขาแล้ว ขอโทษนะอามานี่ ให้ฉันนวดพุงแกหน่อย เอาละอยู่นิ่งๆอามานี่ ฉันมีงานต้องทำเยอะ ต้องดึงขาหลังของแกเพื่อลดอาการตึง ตายแล้ว มันดูร้ายแรงจัง เร็วอามานี่ แกทำได้ ฉันเชื่อว่าแกทำได้ โอ้ มันน่าขยะแขยงอะ เลอะเต็มหน้าฉันเลยเหรอ นี่ค่ะ ค่าจ้างของคุณ ขอบใจนะอามานี่ ฉันไม่อยากเจอแกอีกแล้ว โอ้อามานี่ ฉันดีใจนะที่ตอนนี้แกรู้สึกดีขึ้นแล้วอะเด็กดีของแม่ ใช่แล้วเด็กดี หนังสือเล่มนี้เยี่ยมไปเลย หวังว่าหนังจะดีเหมือนกันนะ โอ้ไม่ แกก็รู้ว่าไปด้วยไม่ได้ หรือได้นะ ไหนลองดูสิ หนึ่งคนค่ะ ผมเคยเห็นคุณมาก่อนไหมนะ นี่เธอออกกำลังกายเหรอ ฉันยังไม่มีกล้ามแบบนั้นเลย โอเค ทำไมขาดูแปลกๆไปนะ อะไรอยู่ในนี้เนี่ยหมาเหรอ คิดว่าจะผ่านไปได้เหรอฮะ ออกไปเลย ออกไปเดี๋ยวนี้ ขอบคุณค่ะ หวังว่าจะซื้อได้พอนะ ไหนดูสิ เอาช็อกโกแลตหรือมันฝรั่งดีอะเดี๋ยว นั่นไง ฉันต้องแค่หาภาชนะที่เหมาะสม เย้ คุณครับ โอ้ สวัสดีครับ ไม่มีสัตว์เลี้ยง น่าสงสัยแฮะ โอ้ รูฟัส ตอนนี้แกออกมาได้แล้วเพื่อน โอ้ มันน่ารักจัง ใครบอกกันว่าการทำความสะอาดน่าเบื่อ เฮ้ย ระวังหน่อยเจ้าหมา ขอทำความสะอาดก่อน โอ้ยไม่เอาน่ามาเล่นกัน นะได้โปรด รอก่อนเข้าใจไหม เฮ้ย นั่นของเล่นเหรอ โอเค ทำที่ชั้นหนังสือต่อหอ ทำไมเธอไม่ไปทำตรงนั้นแล้วอะต้องเรียกร้องความสนใจมากกว่านี้ มองฉันสิ ฉันอยากเล่นกับเจ้านี่ วู้ฮู้ หนังสือแปลกชะมัด ฉันชอบรองเท้า โอเค ถึงเวลายกระดับการเล่นไปอีกขั้น ฉันจะฆ่ามัน แล้วก็จะได้หิมะนุ่มๆ เอามันออกมาให้หมด โจอี้ นี่นายทำอะไรกับห้องนั่งเล่นเนี่ย นายอยู่ใต้นั้นเหรอ อย่าโกรธฉันนะ เอ้ย กลับมานี่เลย สวัสดี ขอฉันลับเล็บกับมันหน่อยได้ไหม เฮ้ย อย่ายุ่งกับที่ดูดฝุ่นนะ ฉันต้องทำความสะอาดพื้น ฉันจริงจังนะจูลี่ ไม่ แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จล่ะ ไปได้แล้ว บ้าจริง ในนี้กลิ่นดีนะเนี่ย เออเย่ถุงนี่เจ๋งจังเลย ฉันละชอบชอบ เป็นเสียงที่ไพเราะจัง เฮ้ย ฉันเข้าไปในนี้ได้ด้วยอ่ะ เหมือนอยู่คนละจักรวาลเลย หนีออกมาได้แล้ว จูลี่ นี่เธอทำอะไรเนี่ย นี่มันสำหรับขยะนะ ไม่นะ ทีนี้ทำอะไรดีอะ ในที่สุด นั่นแมวที่ไหนน่ะ เฮ้ยโจอี้ ทำอะไรอะโอ้อยากให้กอดเหรอ ฝันไปเถอะ แค่ถามเฉยๆเอง ปาดอีกแค่นิดหน่อยตรงนี้ โอ้ไม่นะอามานี่หางแกเลอะสีแล้วอะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ ค่ะคุณเบ็ตตี้ อุ๊ยตายแล้วแน่นอนค่ะมานี่เร็วอามานี่ไปล้างเนื้อล้างตัวกัน ชีว่าว่าเยอะเกินไป สวัสดีค่ะเราต้องการสปาสุนัขฉุกเฉินอามานี่มีสีชมพูติดหางคุณพระคุณเจ้าน่ารักจังเลยดูหน้ามันสิ เอาล่ะอามานี่เข้ามาในกระมังนี่เราต้องอาบน้ำแก เด็กดีให้ตายแบบนี้ไม่ไหวอ่ะ พูดถูกลองใช้สายยางนี้แล้วกันฉันว่าน่าจะช่วยได้ เอาล่ะแล้วมันก็เป็นเด็กดีมากไม่ดื้อตอนอาบน้ำเลยโอเคเปียกพอละเทแชมพูลงบนขนมัน และอย่าลืมนวดอุ้งเท้ามันด้วย เด็กดีอามานี่สะบัดความสกปรกกับน้ำออกไปได้เวลาใช้ผ้าเช็ดตัวละเราต้องเช็ดมันให้แห้งเรียบร้อยรู้สึกดีใช่ไหมล่ะอามานี่ขนไม่เปียกอีกต่อไปแล้วเช็ดหน้าให้แห้งจะได้ใช้ที่นวดที่แก้มันใช่แบบนั้นแหละ รู้สึกดีไหมอามานี่แค่ผ่อนคลายกล้ามเนื้อแล้วให้ฉันนวดให้ถึงเวลานวดคอแล้วด้วยใส่ปลอกคอแล้วคงจะปวดคอสินะ อย่าลืมหวีขนหลังขามันด้วยนะมาตะไบเล็บกันเถอะ อามานี่ลูกรักแม่มารับกลับแล้ว อะไรนี่อะไรอะ แบบนี้ไม่โอเคเลยนะ โอ้เหรอคะขอโทษค่ะอามานี่ลูกฉันเป็นชนชั้นสูงเขาควรได้รับการทรีตแบบชนชั้นสูงได้เลยค่ะคุณ โอ้ตอนนี้ดีขึ้นเยอะเนคไทกับมงกุฎทองคำอย่างที่ควรจะเป็นไปกันเถอะอามานี่แม่มีธุระ เอ้ยเหนื่อยเป็นบ้าเลย
วันเงียบๆก็ดีอยู่หรอก แต่ก็เทียบไม่ได้กับการมีเพื่อนเล่น <gasps> จูลี่กลับบ้านแล้ว โอลิเวีย อย่า ฉันมาแล้ว ไม่ พวกหมาก็เป็นอย่างนี้แหละ มันจะต้อนรับคุณกลับบ้านด้วยความดีใจ แล้วก็น้ำลายไหลนิดหน่อย เฮ้ย ล้มลงไปแล้ว ดีใจจังที่เธอกลับบ้านจูลี่ ดีใจที่ได้เจอเธอเหมือนกันโอลิเวีย ว้าว เธอซื้อขนมมาด้วย
บางคนอาจจะชอบเลี้ยงหมา แต่ฉันชอบแมงมุมมากกว่า หนึ่งคนครับ ขอเอาบอลเข้าไปด้วยนะ พระเจ้า ผู้หญิงคนนั้นอะไรเนี่ย ฉันเหรอ ใจเย็นนะอ่ะตั๋ว แมงมุมมันจะกินพวกเราทั้งหมด อะไรเนี่ย มันมีพิษไหมโอ้ ออกไปนะ ก็ได้ เด็กดี พวกนั้นนี่แปลกแฮะ เขาทิ้งบอลไว้นี่ เยี่ยมเลย วู้ฮู้ฉันพร้อมดูหนังเรื่องนี้แล้ว Go ดูหนัง Go Go ใครชอบดูหนังฉันนี่ไงล่ะ ฉันชอบดูหนังแล้วคุณล่ะ โอ้โอ เข้าไปได้เลยครับคุณ เธอจะได้ยินไหมนะ น่าอายจริงๆ ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะได้ผล ทีนี้ก็ออกมาได้แล้วเจ้าแมงมุม แกจะต้องชอบหนังเรื่องนี้แน่ๆ เฮ้ยจูลี่ เฮ้ยจูลี่ เธอได้ยินฉันไหม งั้นไปรอบนโซฟาก็ได้ นุ่มจังเลยแฮะ แล้วเก้าอี้สีเหลืองนี่ล่ะ หมอนบนพื้น เธอยังคุยโทรศัพท์อยู่อีกเหรอ จูลี่ จะไปเดินเล่นได้ยัง อีกแป๊บน่ะ ยังไม่ไปเหรอ แล้วนี่ล่ะ เอาไป ใช่ โยนเลย เร็วเข้า กลับมาแล้ว หอ แป๊บนะ โอเค ไหนรอให้นานกว่านี้สิ ให้ตาย ได้แล้ว เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ฉันคืนมานะโจอี้ ฉันยังไม่ได้วางสาย บ้าจริง ยอมแพ้แล้ว เอาไปเลย โอเค โอเค ทำไมต้องพิมพ์จริงจังขนาดนั้นด้วย เจ้านี่ดูน่าสนุกนะ เล่นได้ปะ ขอเวลาอีก10 นาทีนะ โอเค ตรงนี้อุ่นกว่าเยอะเลย จูลี่ ทำงานไม่ได้แล้วเนี่ย มานี่เร็วเข้า โอ้ เท้าเธอไม่เหมาะกับการพิมพ์หรอก ถึงเวลาใช้ไม้ตายแล้ว แมวเหมียว สายรุ้ง เชือกเต็มเลย ได้ผลทุกครั้งไป ไม่ได้หรอ แล้วเมื่อไหร่จะไปเนี่ย หลบไปได้แล้ว มานั่งข้างฉันก็ได้ happy หรือยังแมวน้อย เฮ้ย ฉันไม่จับเธอหรอกนะ เดาใจยากจริง
ใช่ใช่ฉันจะไปนอกเมืองอาทิตย์หน้า ฉันจะไปเจอเธอก่อนหน้านั้นแน่ๆ โหยโอลิเวีย ขนพวกนั้นมาจากเธอเหรอ หมาต้องขนร่วงขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ยตรงนี้คันเป็นบ้า ใกล้ละ เธอยังอยู่ไหม สถานการณ์นี้เริ่มมีขนเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วสิ โอ้ย ปากฉัน จูลี่ เธออยู่ในนั้นหรือเปล่า อุ๊ย อย่างน้อยฉันก็พร้อมสำหรับหน้าหนาวแล้วนะ ทำไมหมาต้องขนร่วงขนาดนี้เนี่ย เฮ้ย มีใครมีเครื่องดูดฝุ่นไหม
นี่แม่มีขนมชิ้นใหม่มาเพื่อแกโดยเฉพาะ อ้าวนี่กินบิสกิตสุนัขของแกให้อร่อยนะแกสมควรได้กิน รู้อะไรไหมแกเป็นเด็กดีจนควรจะได้อีกชิ้นน่ะ นางฟ้าตัวน้อยของแม่แม่รักแกที่สุด ขอลูบท้องหน่อยนะ เดี๋ยวอะไรอะลูกฉันน้ำหนักขึ้นมันอ้วนขึ้นเหรอ ปล่อยให้อามานี่เป็นหมาอ้วนไม่ได้ไม่ไม่ฉันต้องโทรหาใครสักคน ฮัลโหลฉันมีเหตุฉุกเฉินเกี่ยวกับอามานี่สุนัขของฉันอย่ากังวลไปเลยนะลูกรักเดี๋ยวแม่จัดการให้แต่ไม่มีบิสกิตอีกต่อไปแล้วนะสวัสดีค่ะเราจะทำให้คุณหุ่นดีแข็งแรงแล้วก็ฟิตลุกขึ้นแล้วเริ่มออกกำลังกายกันเลย ใครฉันเหรอสำหรับอามานี่ต่างหากเดี๋ยวอามานี่สุนัขก็เหรอฉันไม่รู้มาก่อนถ้าอยากได้เงินก็ต้องดูแลเขานะ โอ้ฉันไม่เคยทำงานกับสุนัขมาก่อนเลยไม่แน่ใจว่าจะเริ่มตรงไหนอะ1 2 3เราจะมาสควอตกันมันจะช่วยให้แกนกลางและกล้ามเนื้อต้นขาของแกแข็งแรงคิดว่าไงอามานี่ทำได้ไหม เฮ้ยเรามาออกกำลังกายนะไม่ใช่มาผ่อนคลายมาเร็วแม่ของแกจ่ายเงินให้ฉันเพื่อให้แกมีรูปร่างที่ดีนะบางทีเราน่าจะลองอย่างอื่นที่ช่วยได้ มาลองยกน้ำหนักไหมการสร้างกล้ามเนื้อจะทำให้แกแข็งแรง เริ่มทำซ้ำแล้วก็มาดูว่าแกรู้สึกยังไงมั่ง ฮะอามานี่แกไม่แม้แต่จะลองยกดัมเบลเลยเหรอ แล้วฮูลาฮูปล่ะมันสนุกมากเลยนะเออใช่นั่นจะบริหารแกนกลางของแกเอาล่ะตอนนี้มาลองดูกันไหมโอเคลุกขึ้นแล้วเริ่มหมุน โอ้ยอามานี่ไม่พยายามเลยนะทั้งอ้วนแล้วก็ขี้เกียจด้วยถ้าเป็นแบบนี้มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกแกมันเด็กไม่ดีเลย ไม่นะหยุดไล่ฉันได้แล้วอามานี่เด็กไม่ดีนั่งหยุดหมอบ ฉันวิ่งหนีไม่ไหวแล้ว ไงฉันกลับมาแล้วคุณออกกำลังกายกับอามานี่เสร็จหรือยังเยี่ยมแต่ฉันอยากให้คุณกลับมาทุกวันนะคะไม่มีทางฉันไม่มีทางทำอย่างนั้นได้แน่ตอนนี้กรุณาจ่ายเงินมาเถอะค่ะเอ้ยเอาเหอะให้ฉันนับเงินก่อนนะ เอามาทั้งหมดนั่นแหละ นั่นด้วย ไปละโอ้เธอแย่ชะมัดเลย ไม่มีหมาเท่ากับกินขนมได้เต็มที่ดูขนมที่น่าอร่อยผู้นี้สิ ไก่เหรอ ไปนั่งที่เตียงของนายก่อน <laughs> นั่งแล้วเห็นไหม เอาเฟรนช์ฟรายไหม ไหนลองอีกครั้งนะโอเคพร้อมนะ รับได้แล้ว เกือบแล้วเอาอีกสิ งั้นเดี๋ยวลองนี่ดูบ้าง รับนะ อู้ เกือบได้แล้วอะสนุกจังเลย บางทีขนมปังอาจจะง่ายกว่า ไม่ได้เรื่องเลย ไหนขอลองอีกอย่างหนึ่งสิ นายชอบป๊อปคอร์นใช่ไหมมาเอาไปสิ เย้ฉันชอบป๊อปคอร์นเยอะๆบ้าจริง โอเคขอลองอะไรที่ง่ายกว่านี้ก็แล้วกัน ทั้งชามเนี่ยเป็นของนายนะโอเค อย่าทำเลอะเทอะล่ะ ขอเวลาให้ฉันได้กินอย่างสงบบ้างนะ เขาก็ยังทำเลอะอยู่ดีอะ คาดหวังอะไรไม่ได้เลยจริงๆ แม่ซื้อขนมโปรดมาให้ฉันนี่ น้ำผลไม้อยากกินน้ำผลไม้ ขนมเหรอขอสักนิดแล้วกันนะ กำลังคอแห้งเลย โอ้นี่เธอกินขนมของฉันเหรอ เจ้าแมวเด๋อแมวไม่กินนี่กันหรอก จูลี่พูดกับฉันเหรอ นี่ไม่ใช่ของเธอนะโอเค ฉันซื้ออาหารสำหรับเธอมาให้ อ่ะ ไม่เอาอ่ะ ฮะนั่นอาหารของเธอนะโอเคก็ได้อันเดียวนะเอาไป อะไรเนี่ยพอให้ก็ไม่เอาเนี่ยนะ
โอ้โอ ได้โปรดอย่าตื่นเลยนะ โอ้ อย่าตกเลยนะ จูลี่ ห้ามไปนะ โอ้ยเกือบรอดแล้ว แล้วถ้าเธอไม่กลับมาล่ะ ขอร้องอย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่คนเดียว อีกชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวฉันก็กลับแล้วโกหก ขอร้องละโอลิเวียให้ฉันไปเถอะ ได้โปรดเถอะจูลี่ โอ๊ย ฉันจะทำให้เธอรู้สึกเสียใจ กว่าจะออกมาได้โทรศัพท์ฉันอยู่ไหนนะ ฉันต้องกลับไปเอา เกิดอะไรขึ้นในนี้เนี่ย ภาพวาดของฉัน ย้ายก้นมันนี่เลยนะโอลิเวียเธอกลับมาแล้ว เอ้ย ฉันคิดถึงเธอมากเลย สัญญานะว่าเราจะไม่แยกจากกันอีก ฉันรักเธอนะ
ดูเหมือนจะถึงเวลาเล่นของอามานี่แล้วล่ะ ดูมันกำลังสนุกเลยนะ ดูเหมือนในที่สุดพวกเขาก็ได้รับคำตัดสินในการพิจารณาคดีครั้งนั้นอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นในห้องเนี้ยรกสุดๆเลย อามานี่ ฉันดูนะว่าแกทำอ่ะ แกนี่สนจริงๆตอนนี้ฉันต้องทำความสะอาดทั้งหมด เห็นนี่ไหมอามานี่ฉันต้องเอาไม้กวาดออกมาแล้วถูกต้องไม้กวาดคู่ใจของฉันฉันต้องการใช้สำหรับจัดการห้องนี้รู้อะไรไหมฉันว่าแกต้องได้รับการสั่งสอนถูกต้องฉันว่าถึงเวลาที่แกต้องทำความสะอาดเองละ อามานี่ไม่ได้ยินที่ฉันพูดเหรอ เฮ้ยคิดว่าจะไปไหนอ่ะอย่าเดินหนีนะ คาบอะไรไว้ในปากอ่ะของเล่นอีกแล้วเหรอไม่นี่ไม่ใช่เวลาเล่นเลยนะถูกต้องได้เวลาทำความสะอาดละมานี่ฉันจะทำให้ดูฉันอยากให้แกทำความสะอาดขยะทั้งหมดเนี่ยแล้วก็เอามารวมกันแบบนี้เข้าใจไหม เฮ้ยฉันไม่คิดว่านี่จะได้ผลนะ เดี๋ยวรู้แล้วล่ะว่าทำอะไรได้บ้างฉันแค่ทำความสะอาดพื้นโดยใช้อามานี่เลยทางนี้ก่อนแล้วก็กลับมาทางนี้ด้วย โอเคกลับมาทางนี้เร็วอามานี่ช่วยฉันทำความสะอาดหน่อยโอ้ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำอะไรกับลูกรักของฉัน เธอคือคนที่ควรจะทำความสะอาดด้วยของพวกนี้ไม่ใช่อามานี่กลับไปทำงานได้แล้วอย่ามายุ่งกับอามานี่นะ กลับไปทำงานได้แล้วอย่ามายุ่งกับอามานี่นะ เธอคิดว่าสุนัขของเธอเยี่ยมมากสินะแต่มันต่างหากที่ทำห้องรกอ่ะ ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันต้องทำเองทั้งหมดเนี่ย เฮ้ยเกือบเสร็จแล้วฮะ คิดยังไงกับบ้านหลังนี้จ้าอามานี่เราควรจะสร้างแบบนี้ไหม อามานี่อ่านไม่ออกด้วยซ้ำอ่ะจะเอา magazine ให้มาดูทำไม ว้าว โอ้โหลูกเจี๊ยบพวกนี้น่ารักจังเลย หวัดดีจ้าอยากกลับบ้านกับฉันไหมถ้างั้นก็ เร็วเหมือนกันนะเนี่ย TikTok ของฉันต้องได้ล้านวิวแน่ๆโทษทีค่ะ อู้โทษทีครับ อะไรเนี่ย จากนกเหรอ แล้วนี่อะไรอ่ะ ลูกเจี๊ยบของฉัน ตะโกนทำไมครับเนี่ย โอ้ เกือบไปแล้ว ฮะ เขารู้สึกอยากเต้นไหมคะ ตลอดเวลาเลยละครับ ฮะลูกเจี๊ยบของฉัน หมวกผม กลับไปอยู่ในนี้ซะ แปลกๆแฮะ โอ้เจ้านายมันน่ารักสุดๆเลยไม่ใช่เหรอ โอ้ คือ นั่นมันสัตว์นี่ใช่ไหม ออกไปจากที่นี่เลยนะ บ้าจริง ดูนั่นสิ ไปก่อนนะ โทษทีนะครับที่ต้องมาเห็นอะไรแบบนี้ ต้องรักษาความชุ่มชื้นหน่อย โอ้ นั่นมันดูหรูหราสุดๆเลยนี่นา ว้าว คุณไม่ได้ซ่อนอะไรไว้ใช่ไหม ไม่มีแน่นอนค่ะ ตั๋วก็ดูปกติ ผมว่าคุณเข้าไปได้นะ เฮ้ยอยู่ตรงนั้นแกไม่ร้อนใช่ไหมถึงเวลาดูหนังเรื่องแรกของแกแล้ว โอ้หิวเหรอ กินให้อร่อยนะ ต้องไปแล้วล่ะ ให้ตายอย่าตื่นขึ้นมานะอย่าตื่นขึ้นมา โอ้เกือบไปแล้ว เบาๆนะ หอมีเสียงคนกำลังจะไปเหรอ เธอทิ้งฉันไว้ไม่ได้นะเอาฉันไปด้วย เดี๋ยวกลับมานะ ไม่แย่เท่าไหร่หรอก โอ้เฮ้ย อาฮะฉันกำลังไปแล้วรักนะ ไม่ ต้องไม่ลืมเจ้านี่ แล้วก็หนังสือ จะไปแล้วเหรอ โอ้โหฉันต้องคิดถึงเธอมากแน่ๆ เจ้าแมวเหมียวสุดน่ารัก ใครคือแมวที่ดีที่สุดในโลกกันนะ ให้มันน้อยๆหน่อยเพื่อน โอ้ฉันคงต้องไปแล้วล่ะ เป็นเด็กดีนะ โอเค เดี๋ยว อะไรเหรอ ไม่อยากให้ฉันไปเหรอ เธอช่างเป็นแมวแสนอ่อนหวาน เดี๋ยวรีบกลับมาหาเลยนะ บ๊ายบาย จู๊บ โอเค ฉันพร้อมแล้ว จูลี่ แปลกแฮะ เธอจะคิดถึงฉันไหมอ่ะ หายไปไหนแล้วอ่ะ ฉันอยู่นี่ เดี๋ยวสักพักนายก็คงหาเจอเองแหละ
ข้อแรกเสร็จละ โอ้ อะไรอยู่ที่หลังฉันเนี่ย ลูกบอลของโอลิเวียเหรอ ช่างเหอะ <gasps> ลูกบอลของฉัน ฉันต้องจับมัน ฮ่าฮ่า จูลี่อยากเล่นกับฉัน เฮ้ย โอ้ จูลี่เริ่มเกมโยนลูกบอลอย่างไม่ได้ตั้งใจซะแล้วสิ นี่มันไม่น่าจะจบง่ายๆดีมาก เธอหลบเก่งชะมัดเลย เย้ เรื่องของเรื่องก็คือถ้าคุณมีหมา คุณก็จะเก่งเรื่องพวกนี้เองล่ะ โอ้ ว้าว เมื่อไหร่เกมนี้จะจบเนี่ย อย่าทำตามหมาน้อยสิ พักสักหน่อยละกัน
อามานี่อยู่นิ่งๆ ฉันพยายามจะเป่ากลิ่นของดอกไม้นี่เข้าไปในขนแก โอ้กริ่งดัง ฉันไม่เปิดเอง สงสัยเป็นแขกคุณน่ะ ในที่สุดฉันรออาหารเย็นนี้มาทั้งวันเลย นี่ค่ะที่นั่งของคุณ ไงคะ ฉันรอมาทั้งวันเลย นะสุนัขของฉันอามานี่ โอ้โอเค ยินดีที่รู้จักนะอามานี่ ว้าว ดูสิ จานแรกของเรามาแล้ว สลัด ดูน่ากินสุดๆเลย นี่จ้ะอามานี่ ฉันดีใจมากที่ได้กินสลัดจานเนี้ย ฉันหิวสุดๆเลย โอ้ตาย อามานี่กินไม่มีมารยาทเลยอะ โอ้โห สุนัขของคุณชอบกินมากเลยนะเนี่ย ก็ใช่อ่ะ มันเป็นหมานี่นะ มันชอบอาหารของมัน ไม่นะ ไก่ชิ้นนี้มันมาจากจานและปากของมันใช่ไหม น่าขยะแขยงสุดๆเลย <laughs> อามานี่ น้องคะ น้องคะ ใช่ ฉันอยากให้เธอมาช่วยอามานี่เรื่องอาหาร เดี๋ยวนี้ แน่นอนค่ะ สักครู่นะคะ ไม่ต้องห่วง เธอจะจัดการเอง เธอเก่งมาก ไงคะ ขอเวลาสักครู่นะคะ เอาล่ะอามานี่กินจากมือของฉันนะ อย่าลืมใช้ผ้าเช็ดปากล่ะ ให้ฉันเช็ดปากให้นะ โอเค ขอบคุณมากสำหรับอาหารค่ำนะ ไว้เจอกันนะครับ <laughs> ขอให้ไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดนะ ไม่ ฉันเหยียบขี้หมา ไม่อยู่แล้ว น่ารักจังเลยอ๋อย ว้าว หวัดดี นี่จะที่รัก มันอยากจูบที่รักน่ะ มันดูยึดแน่นดีนะ แต่ก็ดูดีมีสไตล์ เฮ้ย มีคนกำลังมา มาดูหนังเหรอครับ นี่ตั๋วหนังค่ะคุณ โอ้หนวดแปลกดีแฮะ สองคนนี้ไม่ชอบมาพากลเลย มันหายไปแล้ว ฉันตาฝาดเหรอ ตอนแรกเธอไม่ได้มีคิ้วเส้นเดียวนี่ ที่รักเกิดเรื่องขึ้นแล้ว ฮะ ให้ฉันเอาออกให้นะ เกือบได้แล้ว เร็วหน่อยสิครับ มันอยู่กับผมเหรอ ไม่ออกไปเลยครับ ห้ามเข้า ฉันจะขอเงินคืน ฉันเห็นด้วย เยลลี่หนอนเหรอ ทำไมฉันนึกไม่ถึงมาก่อนเนี่ย น่าสนใจแฮะ เรากลับมาแล้ว พร้อมไส้เดือนด้วยเหรอ อันนี้โอเคใช่ไหม น่าอร่อยเนอะ ให้เราเข้าไปได้หรือยัง น่าจะไม่เป็นอะไรนะ ไม่มีไส้เดือนเห็นไหม งั้นเข้าไปได้ เยี่ยม โอ้สะโพกฉัน ว่าไง เราไม่กินแกหรอกเด็กน้อย หนังเริ่มแล้ว